สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นนะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา 10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่ปีพ.ศ. 2533 หรือว่าปีพ.ศ. 2531 นะครับ2 ปีพ.ศ. ที่ผมว่ามานั้น ถ้าเป็นเหรียญปกตินั้น มีราคาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2533 นั้น ราคาหลักล้านบาทเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2531 ราคาหลักพันอยู่นะครับ แต่ในคลิปนี้นั้นไม่ใช่2 ปีพ.ศ. ที่ผมว่ามานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้นั้น จะเป็นปีพ.ศ. อะไรนะครับ มีราคาถึงเหรียญละ 15,000 บาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ผมก็ไม่มีเหรียญจริงที่จะมาให้ดูนะครับ แต่ผมจะมีภาพมาให้ดูนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบพระเศียรเล็กนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2538 นะครับ ภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมไม่ขึ้น ให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยนะครับ แต่เป็นปีพ.ศ. 2538 นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ เพราะว่าทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะครับ ซึ่งได้พบเจอนะครับในเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. นี้นะครับ ก็จะมีราคาถึงเหรียญละ 15,000 บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ก็เหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมนะครับ เป็นเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญผลิตผิดเนื้อนะครับ เพราะปกติแล้ว เหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนนะครับ ก็จะเป็นโลหะ2สีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ไส้ในก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองหมดทั้งเหรียญเลยนะครับ เหรียญแบบนี้นั้นนักสะสมนิยมนะครับ มีราคานะครับ มีราคาแพงนะครับ ที่ได้พบเจออยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับหนังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับเผื่อได้พบเจอนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นปีพ.ศ. อื่นนะครับ ก็จะมีราคาเช่นกันนะครับ